มาดูความรู้สึกของใครคนหนึ่งในพลังงานไพ่กองนี้กันนะคะ ความรู้สึกของเขาอ่ะเหมือนกับ ไม่รู้จะทำอะไรก่อน ไม่รู้จะเริ่มอะไรก่อน ไม่รู้จะทักหาคุณอย่างไร ไม่รู้จะเริ่มความสัมพันธ์อย่างไรกับคุณนะ คือคิดถึงนะ คิดถึงมากมายนะ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาอะจะคิดอะไรเกินไปหรือเปล่า กลัวทำอะไรที่มันมีความโอเวอร์เกินไป หรือเขาไม่แน่ใจว่าคุณจะให้เขาอยู่ในสถานะไหน เป็นคนพิเศษไหม เขาทำตัวไม่ถูกประมาณนั้นเลยนะ ซึ่งบางทีเขาก็งงกับความคิดความรู้สึกของเขาเหมือนกัน ว่าถ้าหากว่าเขาทำแบบนี้ มันจะเกินไปไหม มันจะน้อยเกินไปไหม เขาคิดวนเวียนอยู่ประมาณนี้นะ กลางวันก็พอคิดบ้างเป็นปกติ แต่พอตกดึกเมื่อไหร่แล้วก็คิดเยอะคิดมาก บางทีจนตาแข็งนอนไม่หลับเลยนะ ดูพลังงานแล้วเขาเหมือนเขาแอบชอบคุณนะ แต่เขาไม่กล้าพูด ยังทำตัวงงๆ ไม่รู้จะเริ่มต้นจีบยังไง ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงตรงไหน ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน บางทีก็คิดไปเองว่าคุณไม่ได้สนใจเขาหรอก หรือเขาไม่ใช่สเปคคุณหรอก บางทีก็คิดว่าคุณคงไม่คิดอะไรกับเขา ไม่ใช่คนพิเศษแน่ๆ บางทีก็คิดว่าคุณมีคนตัวจริงอยู่แล้ว คุณมีเจ้าของหัวใจอยู่แล้ว แต่ใครๆก็รู้ เวลาเขาแอบดูคุณน่ะ แอบดูรูปคุณน่ะ เขาก็แอบยิ้มทุกครั้งที่เห็นคุณที่เจอคุณหรือเขายิ้มทุกครั้งที่ดูรูปคุณนั่นเอง ใครๆก็รู้กันหมดแหละ บางทีเขาก็ไม่กล้ามากเกินไปนะที่จะเข้าหาคุณ เชื่อเถอะถ้าคนคนนี้ถ้าใจคุณชัดเจนเขาจะปลดล็อกตัวเองได้ ถ้าหากคุณยังนิ่งหรือคุณไม่สนใจเขาหรือคุณไม่รู้ว่าเขาชอบคุณแค่ไหน เขาก็ยังปลดล็อกตัวเองไม่ได้ เขาอะชอบคุณนะ ชอบมากด้วย คิดถึงทุกวัน คิดถึงทุกคืน แต่มันติดตรงที่เขางงเอง เครียดเอง แล้วก็คิดเองอยู่ในหัวของเขาอะบางทีข้างนอกเขาก็ดูติงตองนะ แต่ข้างในใจเขาอะมีแต่คุณคนเดียว แต่ไม่ว่ายังไงเขาจะงงอยู่ในดงคำถามของตัวเองยังไง เขาก็อยากเริ่ม อยากลอง อยากจะเดินเข้าหาคุณ แต่ในใจเขาอะเขาคิดว่าเขาเอาชนะใจคุณได้นะ แต่เขายังไม่ลงมือทำหรือเขายังติดบ่วงกับความกลัวของคุณนั่นแหละ ความกลัวของเขานั่นแหละ เครียดทุกคืน คิดถึงคุณทุกวัน คิดมากทุกคืน แต่ไม่ได้ลงมือที่จะจีบหรอกนะ มัวแต่คิดติดอยู่กับความกลัวที่เขาคิดเองคนเดียวนั่นแหละ บางทีถ้าคุณรู้จักเขาหรือคุณเห็นเขาเงียบไป อย่าเพิ่งตัดใจ อย่าเพิ่งเข้าใจว่าเขาไม่สนใจคุณนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่แคร์คุณนะ แต่เป็นเพราะว่าเขางงเองเจ็บเองคิดเองคนเดียวเลย บางทีมันก็เป็นความรักที่แบบในฝั่งของเขาอะรักแบบงงๆแต่ไม่มึนนะ เหมือนเขาจะคิดไปเอง แบบงงๆจนต้องรอให้คุณเปิดโอกาสเปิดเกมก่อนละมั้ง ถ้าจะให้รักความรักครั้งนี้สำเร็จ มันเป็นคนที่แอบรักแอบชอบคุณฝ่ายเดียวตอนเนี้ยไม่แสดงออกให้คุณรู้ เพราะว่าเขากลัวว่าเขาไม่คู่ควรมั่ง กลัวคุณไม่สนใจ กลัวเขาผิดหวัง ฉะนั้นเขาคิดว่าเขาแอบชอบคุณฝ่ายเดียวแบบนี้ แต่มันก็มีโมเมนต์ที่เขาคิดจะเอาชนะนะ เขาคิดว่าถ้าเขาเข้าหาคุณน่ะเหมือนจะง่าย บางทีเขาจินตนาการเรื่องของคุณมันจบซีรีส์ไปละ ไม่รู้กี่ตอนนะ ตอนจบเป็น happy ending เลย แต่ที่ไหนได้ในชีวิตจริงคือเขายังไม่กล้าลงมือ กล้าที่จะเข้าไปพูดคุยกับคุณเลย บางทีความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไม่ได้ติดอยู่ที่คุณไม่มีเสน่ห์ต่อเขานะ แต่มันติดอยู่ที่เขาคิดว่าตัวเองไม่ดีพอหรือไม่คู่ควรไม่น่ารักกับคุณ หรือกลัวคุณจะไม่ชอบเขาเฉยๆล่ะ เขาคิดวนลูปแบบนี้ทุกคืนนะ เขาชอบคุณแต่ไม่กล้าทำอะไรเลย คนแบบนี้ก็มีด้วยหรือส่องทุกโพสต์แต่ไม่กล้าทัก บางทีความกล้าของเขาอาจจะขาดคนยุ อาจขาดคนส่งเสริมเขาก็ได้ หรือว่าถึงมีคนส่งเสริมก็ไม่เป็นผล เพราะเขากลัวไม่กล้าที่จะเข้าหาคุณนั่นเอง เขามองคุณเหมือนเป็นของที่มีค่าที่สุดของเขาอ่ะ เขาอยากได้นะ เพราะมีค่ามีความหมายต่อชีวิตเขามากมาย แต่เขาดันแพ้ภัยตัวเองทุกที ฉะนั้นรักครั้งนี้จะชนะได้ ถ้าเขาแค่กล้าทักคุณเท่านั้นเองนะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ สวัสดีค่ะ